사진을 보고 제가 질문을 다섯 개를 드릴 거예요. 하나씩 대답해 주시면 돼요.
ดูจากรูปเนาะนะคะเราบรรยายเดี๋ยวคุณยินจอบเขาจะเป็นคนถามนะคะ
일 번. 이 사진의 날씨가 어때요?
어, 더워요. 난지가 더워요.
날씨가 더워요. 아니면 이제 해가 있으니까 날씨가 뭐 좋아요도 괜찮아요.
แต่เนาะโชวาโยก็ได้มาริกาโยก็ได้เนาะที่เราเรียนไปนะคะนะหมักตาก็ได้นะ
이 번.
ค่ะ
이 사람들은 어디에 있어요?
เอ่อ 바다 있어요.
พาดาเอ
바다에 있어요.
ซอยโอเคเนาะนะคะพาดาแปลว่า
ทะเลค่ะชคำว่าชายหาดลืมค่ะครู
<laughs> เรียกว่าแฮซูยกจัง
자,
นะคะแฮซูยกจังเนาะจริงๆแล้วคำว่าแบบชายทะเลมีหลายคำนะมีพาดัดกาด้วยนะนะคะหรือแฮพยอนก็ได้เนาะนะคะอ่ะ
ค่ะ
พวกนี้แปลว่าชายทะเลได้หมดเลยเนาะ
ค่ะ
번. 지금 그, 지금 하늘이 흐려요? 하늘이 흐려 요?
아니 요. 아니요.
하늘이 어때요?
네.
어때요?
하늘이 어때요?
어, 하는 어, 막가요.
맑아.
어, 그림 많아요.
구름 구름ใช่ไหมถ้า
구 름 많, 구름,
ถ้าหมักตามันจะ
그, 구름 แจ่มใสคือคือคือริมหมานาโยค่ะ
มามา ถ้า เอาใหม่คำว่าครีมแปลว่ารูปวาดนะคะ
อ๋อก้อนเมฆ
จากคือดีดาแปลว่าวาดรูปคำว่าก้อนเมฆเรียกว่าคูรึม
구 름,
แต่เราต้องเข้าใจก่อนเนาะถ้าเกิดเราพูดว่าฮานุริมักตานะคะหรือไมกาโยนะแปลว่าท้องฟ้าแจ่มใสหรือใช้คำว่านาชิกาไมกาโยก็ได้นะนะคะแปลว่าท้องฟ้าแจ่มใสแปลว่ามันต้องเมฆไม่เยอะถ้าเราบอกว่าเมฆเยอะเข้าใจไหมถ้าเราบอกว่าเมฆเยอะเนาะเราบอกว่าคุรุมิมานาโย ความหมายก็คือแปลว่าท้องฟ้ามันต้องมืดครึ้มสิ ถ้าเมฆเยอะก็แปลว่าเราหมายถึงฮานุรีหรือนาชิกา
음,
흐려요ถูกไหมนะคะ
อ๋อ
ถ้าเราบอกว่าท้องฟ้าไม่มืดครึ้มอานิโออัน흐려요แต่เราบอกว่าฮานุรีมาริกาโยแล้วเราตอบว่าคุรุมิมานาโยมันจะขัดแย้งกันและสรุปจะจะมืดครึ้มหรือหรือว่าจะแจ่มใสโอเคเนาะนะคะเราต้องบอกว่านะฮานุรีหรือนาชิกามาริกาโยนะคะคุรุมิ별로 없어요อะไรเงี้ยนะคะชอกอโยอะไรอย่างนี้ได้แบบนี้เนาะนะคะ
사 번. 지금은 무슨 계절이에요?
어, 여름이에요.
지금은 여름이에요. 마지막 오 번. 지금 비가 내, 내려요?
아니요, 비가 안 와요.
아, 안 와요? 안 내 려 요.
โอเคโอเคเนาะนะคะได้เนาะอันวายโยก็ได้นะคะอันเนเรโยก็ได้ก็
안 내려요.
ความหมายเหมือนกันเนาะนะคะ
오지 않 아요? 내리지 않아요.
อืมนอกจากนั้นสามารถใช้ จี อันทาก็ได้เนาะที่เราเรียนไปแล้วเนาะโอจีอ่ะ
지 않 아
비, 비가
พีก้าอะไร
오,
비가 안 와지 안 와요. 오, <laughs>
พี โอจี
지 않아요.
โอจี
않아 요.
비 가 오지 않아요.
ต้องเนาะหรือพีก้า
비가 내려지 않아요.
เนดีจีเอาใหม่
지 않아요.
내려
อันเนเรโยเนาะอันเนเรโยหรือเนดีจีอะไรค่ะ
비가 내리지 않아요.
อ๋ออันนี้มาจากกริยาตัดดาทิ้งใส่จีอันทาเนาะอ่ะอันนี้พอโอเคเนาะนะคะอ่ะผันโยเป็นเนเรโยเนาะจากเนดีค่ะอ่ะอันนี้พอโอเคนะคะ
ค่ะ